สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้น นิเคอิครับผม หุ้นนิเคอิภาคเช้า วันที่ 9 เดือน 7 ปี 67 นะครับผม สำหรับหุ้นนิเคอิก็ มาลงเป็นงวดแรกนะครับผมนะ มาทำเป็นงวดแรกเด้อผิดถูกไม่ว่ากันนะครับผม ผิดถูกไม่ว่ากันเนาะก็ มาเริ่มกันเลยครับผม มาเริ่มกันเลยเด่นภาคเช้า 4 กับ 5 นะครับผม 4 กับ 5 นะครับก็จะมี 47 48 42 5 นะครับผมมี 57 58 แล้วก็ 52กันนะครับผม 49 59 41 41 แล้วก็ 46 นะ ตัวฟันนะครับผมเลข 4 เลข 4 ตัวเน้นมี 47 48 42 แล้วก็ 58 47 48 42 58 นะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูเลข 3 ตัว 3 ตัวนะครับก็จะมี 478 472 479 ครับผม 482 489 แล้วก็ 481โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับ หุ้นนิเคอิภาคเช้ารอบเช้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ